ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดก็มาตุกปลูกต้นยางนากันนะครับ แล้วก็ สั่งไม้แดงมาปลูกนะครับ ที่ นานี้ ท้ายสวนก็เป็นที่ลุ่มนิดหนึ่งนะครับ มีน้ำขังเวลาฝนตกนะครับ ก็ปลูกยางนานะครับ ก็สั่งต้นยางนามาต้นละยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยต้นนะครับ แล้วก็ต้น แดงครับต้นละสิบบาทห้าสิบต้นนะครับ ก็ปลูก ไปหลายร้อยต้นแล้วนะครับทยอยปลูกนะครับ ก็เสริม เติมออกซิเจนนะครับ ให้อากาศนะครับ ช่วยให้ ฝนตกนะครับถ้ามีต้นไม้เยอะๆนะครับ ก็ดูแลไม่ยุ่งยากนะถ้าเรามีที่ก็ปลูกนะครับปลูก ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าไม้ห้าสิบแปดชนิด ถ้า ถ้าใครติดตามก็เป็นหลักค้ำประกันเงินกู้กับธนาคารได้นะครับ เช่นไม้พยูงไม้ชิงชันนั่นนะครับถ้าเราดูนะครับ ถ้ามีที่ว่างก็ปลูกไว้เลยนะครับ ทุกวันนี้อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นนะครับ ถ้ามีต้นไม้ในป่า ครับก็จะลดภาระภาวะโลกร้อนนะครับเติมออกซิเจนให้อากาศนะครับ ดินก็อุดมสมบูรณ์นะครับ เกิดเหตุเราสามารถเก็บกินได้นะครับ ครับ วันนี้ก็มา ให้ชมการปลูกต้นไม้นะครับ